พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เอ็ม ยู ที หนึ่งสองคะคุณจะช่วยเพื่อนของคุณ หรือคุณจะฆ่าเพื่อนของคุณคะ
จริงๆนุ่นกับแตงกวาเป็นเพื่อนกันมาแปดปีแล้วนะคะ วันนี้ก็อยากขอช่วยน้องละกัน
ช่วยน้องค่ะ งั้นเวทมนต์คือ keyword ของคุณ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เวทมนต์คือสิ่งที่มีในตัวของทุกคนนะคะ และสิ่งที่เวทมนต์ที่มีในตัวของแตงกวานั่นก็คือเวทมนต์ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขมาจากความรอยยิ้มและ positivity ข้างในค่ะ เพราะฉะนั้นแตงกวาคือแตงกวาคิดว่าเวทมนต์ที่แตงกวาจะสาสามารถทำได้ในปัจจุบันนะคะ ก็คืออยากสร้างรอยยิ้มให้ทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุข และอยากเป็น inspiration ในทุกคน นั่นคือ magic ที่สามารถส่งผลกระทบให้ทุกคนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณได้ keyword ที่เป็นการช่วยคุณไปแล้ว คุณจะช่วยเขากลับหรือฆ่าเขาเลยดีคะ
แน่นอนค่ะว่าพี่นุ่นเป็นคนน่ารักมากแตงกวาก็เลยอยากจะขอช่วยพี่นุ่นนะคะ
โอเคค่ะได้
ช่วยนะคะ ภาวะเรือนกระจกหรือ greenhouse effect คือ keyword ของคุณพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
สำหรับภาวะเรือนกระจกนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอาจเกิดจากมนุษย์นะคะนุ่นมองว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาจุดนี้นะคะด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆในการแบบว่าแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้พลังงานที่ที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วก็หันมาแบบว่าใช้ใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติได้มากขึ้นนะคะนุ่นมองว่าปัญหานี้ค่ะก็จะสามารถแก้ภาวะเรือนกระจกในการอ่ะอย่างเช่นลดการใช้รถยนต์ที่เป็นน้ำมันแล้วจะทำให้เราแบบว่าเป็นเหมือนกับควันมลพิษอะค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาค่ะ